Audio Jungle.
FARMINGO Channel.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับ FARMINGO Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ตัว Flamingo เองจะลองนั่งรถไฟค่ะ เป็น feel รถไฟไทยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นรถไฟของโมร็อกโกค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราจะนั่งจากเมือง Rabat ไปเมือง Casablanca ค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเมือง Casablanca เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวของประเทศโมร็อกโกนะคะ one day trip ค่ะ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนมารับอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ ก็เดินแล้วก็นางพูดนางบ้านางบอไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงตามมาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนของสถานีรถไฟนะคะ เรามาเดินเล่น ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนด้วย ก็คือเป็นเดือนถือศีลอดของชาวมุสลิมอะนะคะ ก็คือจะผีมากคุณผู้ชม ก็คือเงียบสงัด ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงนะคะ เก้าโมงเกือบครึ่งอะ เพราะว่าตอนกลางวันนี้เขาจะทานอะไรไม่ได้เลย บรรยากาศเงียบเชียบมากนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพอเราถึงคาซ่านะคะ เราก็จะเดินเล่นแถวๆนั้นก่อนค่ะ แล้วกลางวันเนี่ยเราได้จองร้านอาหารไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูกันค่ะว่าอาหารกลางวันสุดพิเศษของเราจะน่ารับประทานแค่ไหน ไปค่ะ First Class เก๋ๆ เจ็ดสิบดีฮามจ้า คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งราคาปกติชั้นสองเนี่ยราคาประมาณ สี่สิบ อันนี้ชั้นหนึ่ง อุ๊ยตายแล้วตาเลอะ ไม่น่าเขียนขอบตาล่างมาเลย แต่นี่ชั้นดิฉันชั้นหนึ่งนะคะ ก็ เจ็ดสิบ ดีฮาม ก็คูณสัก สามจุดห้า แต่ว่า สามจุดห้า ยากไป คูณสี่ไปเลย เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ก็คือ สองร้อยแปดสิบ ประมาณ ไม่ถึงแล้ว อาตีสัก สองร้อย แล้วกัน รถไฟชั้นหนึ่งนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆรถไฟ แบบนี้เดี๋ยวเราจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงที่นู่นแล้วยังไงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีค่ะ
ของขาย
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟคาซาคาใจค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีโรงแรมโนโวเทลตรงนี้นะคะ ตึกสูง เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นแถวๆนี้ค่ะ ถึงตรงเวลามากเลย อากาศกำลังดีค่ะ ไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ถึง ตอนนี้ถึงร้านแล้วค่ะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ อาหารจานแรกมาแล้วค่ะ เป็นสลัดแซลมอน with citrus and green นะคะ รสชาติก็เปรี้ยวได้ใจค่ะคุณผู้ชมค่ะ อืม เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน เขามีเหมือนเป็น amuse-bouche เสิร์ฟก่อน แต่ทีเนี้ยลืมถ่ายตอนที่มัน ตอนที่มันแบบว่า เต็มแล้วมันอร่อยมาก มันเหมือนแบบเป็นครีมข้างในแล้วก็มีคาเวียร์ แล้วทานคู่กับบิสกิตปักมาหนึ่งชิ้นน่ะ อร่อยมาก เล็บสวยไหม เล็บสวยไหม เดี๋ยวไปดูคอร์สต่อไปค่ะคืออะไร ตอนนี้จาน main มาแล้วนะคะคุณผู้ชม ที่ฉันสั่งเป็น linguine ผัดกับ mussel and กุ้ง mussel คือหอย หอยแมงภู่นะคะ กับกุ้ง กับซอส marinara ค่ะคุณผู้ชม น่ารับประทาน แล้วก็อร่อย ใส่พริกไทยนิดนึงก็คือไม่ต้องปรุงเลย คือแบบว่าไม่เค็มไม่นั่นเกินไปก็ แล้วก็เส้นเยอะมากสมกับเป็น main course ค่ะ เดี๋ยวกินให้ดูนะคะ แบบนี้ค่ะ อืม ต้มเส้นดี ส่วนตัวชอบเส้นแบบนี้นะ ออกนิ่มหน่อย แต่ถ้าเป็นอิตาเลียนมันอาจจะต้องแบบ al dente al dente กว่านี้ ก็จะกรุบๆ เกือบๆแบบว่า เอ๊ะ สุกหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวมองว่าอันนี้กำลังดี เดี๋ยวอีกคอร์ดหนึ่งค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่สั่งของหวาน แต่ในเมื่อมาขนาดนี้แล้วอะ ไปให้สุด แล้วหยุดที่หนึ่งร้อยค่ะ ร้อยเมตรเหรอ เปล่าจ้ะ ร้อยโลจ้ะ ไปค่ะ ว่าไปแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ จริงๆแล้วในเว็บร้านเนี้ยเขามี dress code ด้วย ว่าห้ามตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นนะคะ ห้ามเสื้อยืดค่ะ แต่ว่าเอ่อด้านหลังของเราก็คือเต็มรูปแบบตามที่เขาห้ามเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดหรือว่าเอ่อกางเกงที่เป็น cargo pants backpack ใส่เป้อะไรมาก็คือครบหมด ก็คือทางเราก็แบบว่าเตรียมตัวอย่างดีนั่งรถไฟ ก็คือตอนแรกที่อยากจะใส่สบายๆ แต่ด้วยความที่ร้านเขามี dress code เราก็แบบว่าแต่งตัวตาม แต่พอมาถึงแล้วก็คือคุณหลอกดาวค่ะ แต่ก็ anyway ไม่เป็นไร เราก็มาดื่มด่ำบรรยากาศกันค่ะ ไม่ซีเรียส คราวหน้ามาอีกก็คือ อีแก้วอีคำก็มาได้ โอเคเนาะ ตอนนี้นะคะก็ อิ่มมากค่ะ อร่อยมาก ใครที่มาเที่ยวเมือง Casablanca นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านอาหาร Wix Cafe นะคะ เป็นร้านอาหารที่ตกแต่งแบบว่าคล้ายๆกับภาพยนตร์ในเรื่องของ Casablanca เลยนะคะ ใครที่เคยชมแล้วอยากจะรู้สึกว่าอยากจะมาย้อนวันวานนะคะ ก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ ซึ่งก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง FARMINGO ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนเราจากไปเนี่ยเราจะ ทิ้งบรรยากาศชั้นบนสวยๆไว้ให้นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ค่ะในคลิปต่อไปมาดูซิว่า FARMINGO จะพาคุณผู้ชมไปไหนนะคะ สำหรับวันนี้อิ่มมากค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย